Canva ฉลองครบรอบ สิบ ปีด้วยการเปิดตัว สิบ ฟีเจอร์ใหม่ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง Magic Design แค่ลากรูปเข้าไปก็ได้ออกมาเป็นโปสเตอร์ใหม่เลยค่ะ สอง Draw your idea ขีดเขียนแล้วก็วาดรูปได้ด้วยนะ มีปากกาหลายแบบให้เลือกเลย เปลี่ยนสีได้ด้วย สาม Translate Design in a click ค่ะ เพียงคลิกเดียวเท่านั้นก็จะเปลี่ยนดีไซน์เป็นภาษาใหม่เลยวู้สี่ Magic Eraser สามารถลบวัตถุที่ไม่ต้องการออกไปได้แบบนี้เลยค่ะ แถมยังมี Magic Edit ด้วยนะคะ เปลี่ยนรูปนั้นเป็นรูปที่เราอยากได้ทันที ลองดูค่ะ เราจะเปลี่ยนกาน้ำเป็นดอกไม้ สุดยอดไปเลย ห้า Beat Sync Keep your right on time ค่ะ เพียงเรากดปุ๊บนะคะ ก็จะทำให้ภาพมาตรงกับจังหวะเพลงเลยค่ะ หก Magic Presentation ค่ะ เพียงเราพิมพ์keyword ลงไปนะคะ Canva ก็จะออกแบบสไลด์มาให้เราได้เลือกเลยค่ะ เจ็ด More Magic in Magic Write ให้ เอ ไอ เขียนคอนเทนต์ให้ได้เลยค่ะ แปด Text to Image พิมพ์คำอธิบายรูปที่อยากได้นะคะ แล้วก็เราจะได้ภาพนั้นออกมาเลยค่ะ สุดยอดมากๆ เก้า Create an Animation นะคะ แค่เราเลือกค่ะ น้องก็จะขยับตามเส้นพร้อมเลือกความเร็วได้ด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะ Brand Hub นะคะ เราสามารถใส่โลโก้ สีฟอนต์ รูปภาพต่างๆ เพื่อให้ทุกทีมในแบรนด์เราสามารถทำงานร่วมกันได้ค่ะ